อย่างนี้นะ สะโพกดีเชิงกรานดี ข้อต่อล่างเนี่ยมันมีปีก ติดตรงนี้ติดตรงนี้เพราะนั้นช่องนี้ไม่ขยับ การเคลื่อนไหวทั้งหมดจะไปเคลื่อนไหวช่องบน ก็คือช่องนี้ นะ เพราะฉะนั้น เวลาเราจับแอนช่องข้างหน้ามันอ้าเยอะมากเลยดูออกนะเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะ
อื
ดูออกนะข้างหลังนะ
ม
เวลานั่งก้มอย่างนี้มันจะค่อยยังชั่วใช่ไหม
เวลาเราจับก้มเนี่ยข้างหลังมันอ้านะ
อ๋อ
เนี่ยอันเดียวกันเนี่ย ข้างหลังมันอ้าเพราะนั้น
อืม
มันแปลว่าอะไรอย่างนี้นะ กระดูกหมอนกระดูกเส้นประสาท หมอนรองกระดูกเนี่ยธรรมดามันมีน้ำ 90% พอใช้ไปใช้ไป มันก็จะถูกดูดกระดูกดูดกลับไป ถ้าเหลือต่ำ 70% เมื่อไหร่มันจะหลวม เพราะนั้นการเสื่อมหมอนกระดูกแบ่งเป็น3ขั้นตอน เริ่มเสื่อมเป็นแล้วกำลังหลวมอยู่ แล้วถ้าอยู่นิ่งๆมันก็อาจจะสมานเองได้โดยมีกระดูกงอกอะไรต่างๆแต่ถ้าขยับอยู่ตลอดมันไม่จบอ่ะ แต่ว่ามันก็จะแค่ปวดนอกจากว่าไปก้มเอี้ยวผิดจังหวะหมอนกระดูกแตก อันนั้นอีกเรื่องนะ มันจะปวดขามหาศาล
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย การเคลื่อนไหวมันจะมาอยู่ช่อง 4 5 ช่องนี้ถ่ายรูปไปยัง
ครับ
ทีนี้การดูแลนั่งนะผมจะอธิบายให้ฟัง เราตรวจร่างกายแล้ว ก้มตะกี้เนี่ยขยับไปมันคล้ายๆมันยังมีเจ็บอยู่นิดๆอยู่แถวๆนี้
ใช่
นะบวกกับเอ็กซเรย์กันไป3แผ่น เราพบว่ากระดูกช่อง 4 5 L 4 5 หลวม หมอนรองกระดูกเสื่อม เริ่มเสื่อมเป็นแล้วกำลังหลวมอยู่ ถ้าอยู่นิ่งๆไอ้พวกนี้มันก็จะหดมีกระดูกงอกมาพอกถ้ามันนิ่งได้มันหายเอง นั่นคือวิธีการดูแล เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่ง เวลา จะหันไปทางนี้ให้หันไปทั้งตัว ไปอย่างนี้เลย
เอาหมุนทั้งตัวนี้ใช่ไหม
ไปแบบนี้เลย หันทั้งตัว
อืม
แล้วเวลา
หันหน้าตัวหมายถึง
อืมอืม
เอื้อมหยิบของเนี่ยไอ้
ตัวไปด้วย
อืม
พวกนี้ห้ามทำ
นี่นะ
ขาไปด้วย
อย่างนี้นะแล้วก็เหวี่ยงมาข้างนี้เหวี่ยงมาข้างนี้ห้ามทำ อย่างนี้นะ ก้มเงยก้มแล้วเหวี่ยงมันจะเคลื่อนมากระแทกเส้นประสาท เนี่ยเช่นก้มเงยไม่เท่าไหร่ก้มเงยก้มเหวี่ยง มันจะกระแทกเส้นประสาทก็จะปวดลงไปทีนึง
อืม
ถ้าไม่เหวี่ยง มันก็ไม่เจ็บ เส้นประสาทเส้นหนึ่งเนี่ย ข้างในมันมี 6-7 พันเส้น แล้วแต่กระแทกโดนเส้นก้นมันบอกปวดก้น กระแทกโดนเส้นต้นขามันบอกต้นขา ถ้าโดนเส้นที่มาน่องมันบอกปวดน่อง เพราะกระแทกเนี่ยโดนมันส่งกระแสประสาทไปบอกสมองสมองก็แปลกลับมา
อืม
ทั้งหมดมันมีอยู่แค่นี้โดยระบบเพราะนั้นเราต้องการให้นิ่งๆ
แต่ถ้านิ่งอย่างนี้เมื่อก่อนอาตมานะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนาะตอนหลังนี่
มันนานเกินก็ไม่ดี
ถ้า30นาทีพูดถึงนะนี่นะเสร็จแล้วก็มันรู้สึกเมื่อยพอเมื่อยเนี่ยอาตมาก็ พยายามขยับมาข้างหน้าหน่อย
ขยับบ้างได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลา
มาข้างหน้า แล้วก็กลับคืน
นั่งเนี่ย ไอ้นั่งขัดสมาธิเวลาสวดเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะ เพราะถ้าจัดท่าไม่ดีมันจะเจ็บ เพราะนั้นหนึ่งห้ามก้มยกเวียง เดี๋ยวผมจะสอนออกกำลังหน้าท้องกายภาพบำบัดทำด้วยตัวเองหน้าท้องให้มันแข็งแรง ห้ามยกเข่าชิดหน้าอก และไอ้สิ่งที่มันส่งมาตามโทรศัพท์นะบอกปวดหลังให้ทำนู้นทำนี้คุณอย่าไปทำ ท่านอย่าไปทำ เดี๋ยวผมฉีดยาตะโพกให้เข็มนึงแล้วให้ยาไปกิน ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเกณฑ์สบายแต่ว่าถ้าไปก้มยกอะไรบ่อยๆมันก็เอาไม่อยู่ นะนอนเลยครับเดี๋ยวผมฉีดยาลดบวมให้เข็มนึง แล้วก็ให้ยาไปกิน
ลองคว่ำใช่ไหม
นอนเอียงๆก็พอแล้วครับนอนหงายดีกว่า
ลองหงายนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้สอนออกกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย กายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลไม่ต้องไปทำนะทำมันยาก มือแว่งข้างสบายๆยกหัวกับตัวขึ้นมานิดๆแค่นี้พอเกร็งให้หน้าท้องมันแข็งแรงเกร็งไว้เงี้ยอึดใจหนึ่ง แล้วก็หย่อนลงสบายๆแล้วขึ้นมาเกร็งไว้อึดใจหนึ่ง แล้วก็ลงสบายๆทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอเช้า10รอบขึ้นลงเรียก1รอบเช้า10รอบเย็น10รอบเพียงพอ ห้ามยกเข่าชิดหน้าอก กระดกหัวแม่เท้าเดี๋ยวผมตรวจหัวแม่เท้าหน่อยกระดกขึ้นมาเต็มที่เกร็งไว้ กระดกเต็มที่กระดกแงะขึ้นเกร็งไว้ ก็ยังแข็งดี แปลว่าหมอนกระดูกไม่ได้แตกไม่ได้อะไรมันหลวมแล้วเราเคลื่อนที่ไปโดนเส้นประสาท หลังอาหารเช้าเย็นก็พอไม่มากนะ